อัปเกรดความบันเทิงในรถยนต์ Honda City กับหน้าจอ Android ที่มีขนาดใหญ่พิเศษ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS ซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง สิบสาม นิ้ว Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วกับการเปลี่ยนจอ Android นะครับเรียกได้ว่าวิดีโอของเราหลายๆวิดีโอเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนจอ Android นะครับแต่เนื่องจากว่าในเทรนด์ใหม่ๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมคิดว่าเนี่ยมันคงจะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับเกี่ยวกับเทรนด์เรื่องของจอ Android ที่มีขนาดพิเศษนั่นเอง เนื่องจากว่าในจอ Android ช่วงปีที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอ Android ที่เป็นขนาด เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะครับและยังมีหน้าจอที่เป็นรุ่น เจ็ด นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นหน้าจอที่เป็นขนาดเล็ก และเก้านิ้วสิบ นิ้วก็ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะครับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวรถ Honda City นะครับซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นให้กลายเป็นหน้าจอ Android ที่มีขนาดใหญ่แบบพิเศษ ใหญ่แบบบิ๊กบึ้มเลยนะครับอย่างตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS นะครับในตัวนี้เองเนี่ยเป็นหน้าจอ Android การติดตั้งแบบตรงรุ่นในขนาดถึง สิบสาม นิ้ว และยังมีคุณภาพหน้าจอนะครับเป็น QLED ด้วยสำหรับในตัวสเปคของตัว MICHIGA neo สิบสาม PLUS เนี่ยนะครับเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก CPU Snapdragon สองจุดศูนย์ GHz แบบ แปด core นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัว Android Version สิบสาม ด้วย ยังมีระบบเสียงนะครับ เป็น ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง และชิปเสียง AKM เจ็ดเจ็ดสามแปด Asahi รับรองว่าเสียงดีแน่นอนเลย ผมเคยทำรีวิวตัว MICHIGA neo สิบสาม กันไว้แล้วนะครับ สามารถไปกดดูที่ปุ่มตัว i มุมบนขวากันได้ และสำหรับใครที่อยากจะดูตัวการใช้งานและก็ลักษณะงานติดตั้งในตัว Honda City คันนี้นะครับ ก็ไปดูกันในช่วงต่อไปกันได้เลยครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ Honda City นะครับ ก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ Android MICHIGA neo สิบสาม PLUS เข้าไปแล้วล่ะครับ ในตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ RAM แปด ROM สองห้าหก CPU Snapdragon สองจุดศูนย์ GHz แปด core โคตรเร็วนะครับ เต็มจอแบบนี้เลย ไปลงชื่อเข้าใช้ YouTube Premium กันได้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ความเร็วเนี่ยวัดจาก YouTube ได้จากแบบนี้นะครับ เลื่อนปุ๊บขึ้นปั๊บ เลื่อนปุ๊บขึ้นปั๊บแบบนี้เลย ย้ายคลิปแบบนี้ได้ Android Version สิบสาม นะครับ และยังเป็นตัวชิปเสียง AKM เจ็ดเจ็ดสามแปด Asahi แบบเครื่องเสียงบ้านด้วย ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ในตัวนี้เนี่ยเป็นชิปเสียงนะครับ แล้วก็ยังเป็นระบบเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง Channel ด้วยนะครับ อี คิว นะครับ การปรับ Equalizer Phase Balance ดี ที เอส นะครับ การกรองความถี่ตัวนี้ แล้วก็ยังมีการตั้งค่า Time Alignment นะครับ เพื่อ delay เสียงและสร้างเวทีเสียงนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ยังสามารถนำทางผ่านตัว Google Map ได้ ในชุดนี้เนี่ยเราติดตั้งไมโครโฟนเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อรับคำสั่งเสียงได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สั่งการด้วยเสียงด้วยภาษาไทย ไปสยามพารากอนโอ้โหชัดแจ๋วแหววเลยนะครับในลักษณะแบบนี้ไปแล้วสยามพารากอนเร็วมากนะครับ แบ่งครึ่งจอกดอย่างนี้ฟึบอีกฝั่งหนึ่งเปิด YouTube แบบนี้ได้ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ภาพคมชัดนะครับ ระดับ QLED ในจอ Android สมัยนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของการแสดงภาพต่างๆ รวดเร็วเหมือนเดิมนะครับ หยุดการนำทางอย่างตรงนี้ได้ เต็มจอเลื่อนตรงกลางนะครับ แบบนี้ได้นะครับ ในตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถดูทีวีออนไลน์ก็ได้ เพียงแค่ทุกท่านนะครับโหลดแอปจากตัว Play Store นะครับ ในตัวนี้เนี่ยลงรวม Look ที วี นะครับมาให้ในเบื้องต้นก่อน แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงเนี่ยผมแนะนำเป็นแอปตัว True ไอ ดี หรือว่า เอ เอส Play มากกว่านะครับ ช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า Mono ยี่สิบเก้า Workpoint ช่องพื้นฐานเนี่ยดูได้หมดเลยสำหรับ Look ที วี แต่นี่ผมบอกเลยนะครับ แนะนำจริงๆก็ไปใช้ตัว เอ เอส Play True ไอ ดี จะดีสักกว่านะครับ ผมเคยรีวิวแบบเต็มๆไว้แล้วนะครับสำหรับตัว MICHIGA Neo ตัวนั้นเนี่ยเป็น RAM แปด ROM หนึ่งสองแปด แต่สำหรับตัวนี้เองเนี่ยเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก แล้ว รองรับการใช้งาน Apple CarPlay AndroidAuto แบบไร้สายนะครับ ในตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเข้าไปด้วยนะครับเนี่ยเป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตัวแอปกล้องกันสักหน่อย อันนี้เปิดฝากระโปรงไว้นะครับ เนื่องจากว่าในคันนี้เนี่ยเราติดตั้งตัวฟิวส์กันไฟช็อตแล้วก็เดินสายแบตใหม่ด้วย งานติดตั้งมาตรฐานแน่นอนนะครับ ลองดูภาพจากกล้องถอยหลังกันหน่อยดีกว่าเฟิบก็จะแสดงในลักษณะนี้เลยครับ ครับผมนี่ก็คือลักษณะของงานติดตั้งนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานฟังก์ชันเบื้องต้น เกี่ยวกับตัวหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้ว จอ Android ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในตัวนี้นะครับ และบอกได้เลยว่าสำหรับในรถคันนี้เนี่ยคนที่นั่งทางด้านซ้าย นั่งทางด้านหลังนะครับมุมมองที่เห็นกับตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยถือว่าโคตรใหญ่แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนเลยนะครับ ใครที่มีตัวรถ Honda City นะครับ สนใจอยากจะติดตั้งตัวจอ Android ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสาม นิ้วแบบนี้เนี่ย เรามี สิบสาม นิ้วที่สามารถหมุนได้ เป็นการหมุนแบบไฟฟ้า หรือว่าตัว สิบสาม นิ้วที่หมุนไม่ได้ตัวนี้นะครับ ก็มีสเปคที่เร็วแรงไม่แพ้กันเลย ก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติม เกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้งนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับลักษณะงานติดตั้งได้ที่ ไอ ดี Line เอส ไอ พี โอ เอ็น อี เลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Honda City ติดตั้งตัวหน้าจอ Android ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสาม นิ้ว และไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ